การระดมทุนสนับสนุนโรงพยาบาลรัฐ สร้างความเข้าใจ เริ่มต้นด้วยการให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าโรงพยาบาลขาดแคลนเครื่องมือแพทย์อะไร และเครื่องมือเหล่านั้นมีความสำคัญอย่างไรต่อการรักษาผู้ป่วย เพื่อให้ประชาชนเห็นถึงปัญหาและรู้สึกอยากเข้ามามีส่วนร่วม เปิดช่องทางที่หลากหลาย จัดแคมเปญระดมทุนผ่านช่องทางที่เข้าถึงง่ายและน่าสนใจ เช่นการบริจาคผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชัน หรือแม้แต่โซเชียลมีเดีย รวมถึงการจัดกิจกรรมพิเศษอย่างคอนเสิร์ตการกุศล หรืออีเวนต์วิ่งระดมทุนเพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและดึงดูดผู้คน สร้างความน่าเชื่อถือ ต้องทำให้ทุกคนมั่นใจว่าเงินบริจาคจะถูกนำไปใช้อย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้จริง โดยการอัปเดตความคืบหน้าของโครงการอย่างสม่ำเสมอ ทั้งจำนวนเงินที่ระดมได้และรายละเอียดการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริจาค สร้างแรงจูงใจ เสนอสิทธิประโยชน์หรือของที่ระลึกสำหรับผู้บริจาค เช่นการมอบใบประกาศเกียรติคุณหรือการสลักชื่อบนกำแพงผู้บริจาค เพื่อเป็นการขอบคุณและสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่ร่วมสนับสนุน แนวคิดเหล่านี้จะช่วยให้การระดมทุนเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ